สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ บ่หลับบ่นอน มาลงป่าสะผู้ใหญ่ใจดี หรือ ว่าง่ายๆก็ ซอกกุ้งแหละครับ หมองวานเมื่อวานนี้ละ เพื่อนบอกว่ามาเอาคืนในเบิดในป่าว่าซั่น แต่มันบ่เบิดหรอกครับมันกว้าง มันคันมีแผลนั่นเบิดอยู่ป่า ยืนกลางอ่ะ
เอฟซีบอกว่าไอเอฟเจ้าคือจมให้แต่ลูกน้องดีแท้ท่านขาดจะวันมึงดู
อ่า อ่า เอา มื้อนี้วานให้เบิ่งเลยมื้อนี้
ที่ขี้แตกว่าแตก
เออน่ะผู้เอาเกลอนมา กวนกลางอ่ะ
คือคือคือ
กวนกลางกวนกลาง เอา เอฟซีว่ามีแต่บอกเพื่อนแท้คือบ่ลงวานมันซั่นอันนี้
มีแต่บอกคน มีแต่บอก
มีแต่บอกลูกน้อง วันนี้อีวานอีกแล้ว
คือบ่ ลงคือบ่
ไปไกลนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม ปึ๊บ บ้าแห่คือแตกดีแต่ว่า
เสียงมาเสียงแล้วเร็ว
เออน่ะ ไป <laughs> โอ้กระติกลอยน้ำไปไอเสียงไป
เสียงกับเสียงละมือนี่
เออเสียงกับเสียง เสียงกับเสียง เอากลางๆเลยได้พี่เอ้ย กวนเลาะกลางเลยมุดโกยดินเลย อ่านั่นตับปูดครับ กับเสียนนองครับ นั่นน่ะห้องแล้วน่ะ
มีตัวมีตัว
อ่า
มันลึกกว่านี้ทิศ
อ่ามันลึกดิ
มีโตป่ะเออ
เอา ของลูกพี่นี่มีบูบูนี่บอกแต่เขาบ้านน่ะ
คือเงียบ
คือเงียบจ้ะ
โอ้เหียมันบ่ทันได้ถึงน้ำเนาะมัน
อันเธอมันก็ต่ำตึกตักตึกตักแล้วล่ะ
โอ้เหียบักบอดเลยบ่หมันวะ
เป็นไงเป็นไง ประมาณจากศอก
สองเมตรครึ่ง โอ้มีตัวมีตัว เอาแล้ววะ
อ่ามีกันวะ
ปลาขาวน้อย
พอได้กี่
เอา
บอสเป็นไงบอสน้อง
ได้ละ กระชังปลามาเด้อ
เอาเพิ่นขึ้นมายืนเบิ่ง ฮะ เซียนบอดได้บ่เนี่ยเซียนบอดอะ
เอ๊ะคุณเม
เซียนบอดกับบ่ได้
เฮียประมาณมา
ว้าย ประมาณได้เมื่อวานนี่วานอยู่
เฮียประมาณเฮียประมาณ ไม่ได้เป็นน้ำผมหรอก บ้านเฮียกับบ้านเปียกอยู่เนาะ แฮะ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 ประมาณนั้น
เดี๋ยวเนี่ย ป่าลูกพี่วันได้ อ่าดิน
ตาขาวจนพูนเนี่ยผมบ่มีครับตาดำ
ดินดินเน่าๆอยู่เนี่ย
แต่ว่ามีปากข้าวอ่ะมันฉัน
ปลาข้าว
มันยากอยู่หรอกปะ
โอ้ ยากอยู่
ไว้ที่ตายเนาะ
ปลาข้าวก็ได้ น้ำมันเลึกมันกว้างมันได้มันยากอยู่ดอก อันนี้ก็เสียนนั่น ใช้ภูมิ อย่างไฟผู้ใด
นี่ไฟกู
อ่า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นึกเป็นไรเสียงหมดลงมึงดู
ฟังได้ได้ชี้คอกับจีกอยู่อ่ะ
จะอายุประมาณนั้นสองเมตรเพิ่งอยู่
หัวตัวเนี้ยก็ชี้กับจีกลองลองลองอยู่ยังได้พะนะ
โอ้ย
โอ้ลงไปจกกันคิดมึงกันเลย
แฮะประมาณ
โอ้ย มันก็เจ้าของมันบุเหลวเนาะ เอาอีกบาทดู เอาเหล็กเหล็กไฟผู้ใดนะ เหล็กไฟผู้ใด ปากข้าวมันเอามันยากอยู่มันน้ำมันกว้าง มันลึก
มันต้องถือไหม
โอ้
โอ้ไว้ดิ
ยากอยู่
มันต้องว่านของเลิกๆดิ
มองอีได้มันน่ะต้องสูบน้ำไม่แห้ง
แม่ อีเด้
อีเลีย
คันบ่เพิ่นอยู่ในน้ำนี่แค่นั่งแล้ว
จังได้ก็ได้
ก็ใส่เขาบอกว่าเมื่อวานป่าเลยเนาะ
เขาเอิ้นมาสูบสระฉันว่ามันบ่
<laughs> คันสูบน้ำบ่อยแห้งเบิดเนี่ยจังได้ก็ได้เบิดสู้ตัว นั่นมันบ่อนอยู่นี่แหละมองได้ เออได้เปียกแกงหมู
มาแม่ลั่น
เอาวานพร้อมกันได้ไหมเสียน นุ่นเหลี่ยมก็ได้ ครับ เอาพร้อมกันพร้อมกัน มึงจะอย่าอย่าไปหาใกล้แล้วไหม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม ฮึบเออโอ้ แห่สิบสองศอกก็จะว่าเนี่ยมันแตก เบิดเลยแม่ บอลวันแห่แตกดีแต่ว่าไอ้บ่แตกปานนี้เลย มันหนัก
หันแหเงี้ยต้องได้แหยาวๆตัวไอ้
หึ
หันแหเงี้ยต้องได้แหยาว
เมียนเมียน
แต่ว่ามันสิบานบ่ไกล
เออวันบ่ไก่อีหลี ไปจกล้อต่อดูไปจกล้อต่อดู ต่ออยู่หมุมน่ะนี่พอ พวกผมมีลาวาผมมาบ้านแล้วได้เมื่อวานน่ะ
เอาแหครอบเอาแหครอบหมุดเอา เพราะว่ามองเนี่ยแมคโครจบ
เอ้ย เสียนแต่หยองอะนั่งเบิ้งเชิงก่อนนะท่าน เสียนแห่ นั่งอยู่เชิงเสียงน้าป่ะ ว้า
ข้าวเงาะ
เท่าเงาะ
ข้าวเงาะ
เล่นน้ำมันซ้ำมันสิมาเขาฟังบ่บ่แม่นมันหมอบอยู่กลางกันหรือ
บ่ว่าเขาฟังกันละ ไล่เลย
ยังมาอีกลั่นยังมาอีก
เอาละปลาใส่กระชังไปน่ะ
สักแล้วล่ะ
ที่ดีไว้คุณ
พวกมันบ่อนอยู่ตอนไหนเสียงน่ะบักไงเลยน่ะอันนั้นละลั่นเอาแม่
นี่นี่นี่มีทุนอยู่มีทุนอยู่
ค่อยๆค่อยๆมาได้ไง ฮึบ บื้อ วันไก่ดีจะแตกดีแต่ว่า
ไอ้ผม
ฮะ
เสียเลยปะ
เฮ้ยมันเข่าเผาแล้ว
พ่อเดินลูกเผาเผา
เอาไปใส่กระชังหน่อยน้ำไม่นองกูเลย
ต้องถามตาเนียนครับ ไปเราไอ้กลุ่ม บ่อยู่วะ
ฮะ
บ่อยู่วะ
อือ
เป็นน้ำเหี่ยว
อือ
เหี่ยประมาณ
วันนี้ไอ้กวันหมันอยู่ ป่าเริ่มบ่อนแล้วบุล่ะ
อู้เอ็ดเปียกยัง ไว้ ถือหนักดีกว่า
สองเมตรเองเนี่ยผม
สบายใจ
แม้ประมาณนั้นล่ะมันกว้าง หน้ามันกว้างซื้อ
ชิวๆเลยครับกินตำบอลมา
พูดเอาไปใส่กระกระชังพูด
ได้
ตาลาย
โอ้ยบ่มีบ่เลี้ยวกันแล้วกันละ
มีโตวะ เรียนว่ามีโตวะ ของผมอะมา
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เอา
ต่ำละตัวจัง
ขนาดไหน
เอาแล้วเตี้ยพวกเจ้าเล่นกันแล้ว
เอาเล่นแม่เช่น
โอ้เบิ่งอยู่กลางนู้นพูดล่ะ
เล่นแม่ว่าหันน้องพ่อมาต่ำตึกตึก
ว่ามันนี่กัดอันหำไม่เสียงแล้วพูดล่ะ
มันคนละเบอร์อยู่เนาะของมัน
ตมกี่ตมเลิกไหม
อยู่บางลิ้นมันกันอยู่
เจ้าย่านยังซ้ำไม่ลั่น
คนมันมันไหล
เสียโลโก้คนสาข้ามเถอะนี่
ไปกวนมันไปเปิดตาออกไปเปิดตาออก
คอไหมไอ้ผมไม่หมด คอ
เออ เดี๋ยวจอบปลาคอนะ
ซุ่ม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  ซุ่มไปเลย
ฮะ
เต็มกำมือผมไหม
เต็มกำเลยเว้ย
มันวานได้อยู่ตัวไม่ต้องได้ให้
มันต้องขึ้นว่านสูงสูง มันต้องว่านทั้งสูงสูง
ว่าน
ครับ
ตำปุ๊บแตกแล้วเนี่ย
ฮะ เอาอันนี้แหละ
เนี่ยมันหลายแล้วมันสิบเอ็ดปอกมันตัวนั้น
เอาแล้ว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  อยู่ เข้าด้วยลูก เอา
เสียเชิญใช้พูดเด้อ
เล่นว่ามีหลายมันได้ไหม
บักล้านจอมล่วงโลกหรือบักล้านของแท้เอา
เอา
อู้ผู้หลัก
เอา เอา
นี่นี่ครับ
เอา ต่ำปานนั้นก็อีมีตัว
โอ้
ของแท้เว้ย
นี่
มันต่ำปานนั้นก็อีว่ามีตัวเนาะ
โอ้ได้ความ
เดี๋ยวมื้อนี้หัวหน้าเดี๋ยว
เอาล่ะ
ปลา
ไปศพตัวเนี่ย
ปลาไอ้นิ่นแล้วก็สิหาเพชรคลิปเด้อ
โอ้โหพุ่นอ่ะ
เอาแม่แม่
เจ้ายับเขามากลางๆไหม ยับมากลางไหม
เอา
เขามากลาง
ไปแล้วบอสบอสไปแล้วไปแล้ว
ยังมาอีก
เอาเลยน้อง
นี่เอามังแดง
มึงมึงมึงนี่เลิก
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว หนึ่ง สอง สาม
บ้านแพ้เสือ
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนครับผมค่อยพ้อกันไหมครับ สวัสดีครับ
ไอ้เที่ยง